มันยังอุ่นได้อยู่ไหมนี่ป้าที่บ้านนี่นะ
อะไร
เสียแล้ว
อย่าไปทิ้งมันนะ
ไม่ได้ยินเสียงปลา
มามันก็เบาที่มันไหลป้าไหล
อยุเทิงหรือเปล่า บนบ้านหรือเปล่า
ทัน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 มีแม่แอนเอาใหม่ใช่ไหม
เหมือนลมหนาวเลยเนาะ
เออมันก็พายุไปแล้วก็ลมหนาวก็มาแล้วบัดนี้ ก็หนาวแล้วบัดนี้
เตรียมเสื้อแขนยาวไว้ให้พร้อมนะ วันที่22จะหนาวแล้วนะ
22 22จะหนาวแล้วนะ
หนาวถึง27แล้วก็ไป
แอนจะจัดเมนูอะไร สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะแอนมินแอนจะทำอะไรเนี่ย
ผัดบวบ
ใส่ไข่เป็ด ป้ายุพิน
หา
<laughs> ไข่เป็ดแม่ยุพิน
ไข่เป็ดจริง
ไข่เป็ดลูกเต่าเหรอ
เป็นลุงตา
เป็ดลูกเต่า ได้สักดอกเลยดิ ได้สามดอก โอ้โหสามดอกก็เก็บมาให้เผือ แกงหมู
ว้าว สวยสวย
ว้าวคืออะไรไข่เหรอ
ใช่ ว้าว ไข่ปลอม
อะไร
เบลเลอร์เลย ไว้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกะเพรามันดีดี
กะเพราแบบสดๆเลยเหรอคะ
เด็ดจากต้น อยากให้ FC เห็นความเด็ดเลย
สวัสดีค่ะ มาอยู่ที่ครัวนะคะ ว่าแม่ครัวทำเมนูอะไรนะคะ นั่นจะทำเมนูอะไร
อันนี้จะทำผัดบวบใส่ไข่
อ๋อ เมื่อกี้นะคะ FC กว่าจะกดได้ไม่ทันนะคะป้าไทยบ้านเร็วเกิน
กดอะไร
เก็บกะเพรา กำลังจะถ่ายเสร็จแล้วนะคะ คือผัดนะคะ หมูในกระทะ แต่วิ่งมาเก็บกะเพราอยู่หลังบ้านนะคะนี่ หลังครัว แอนก็จะผัดบวบใส่ไข่นะคะป้าไทยบ้านก็ผัดกะเพราหมูบอก
ใช่ค่ะกะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับแม่ดาก็แกง
ทามาปิ
บวบ สับปะปินะคะ มีปูสองตัวนะคะปลาหมึกหมดนะคะ
แกงทะเลใส่กระปู แกงอะไรนะ
ย่าบอกว่า
แกงสับปะปิ
สับปะปีก็ว่าเอ้าทำไมมันมีอะไรมีอะไรอีกมีอะไรอธิบายหน่อยมีอะไรบ้าง
ก็นี่ไงมีมะเขือพวง
เออ
แล้วก็มีปูสองตัวตั้งใจว่าจะใส่ปลาหมึกนั่นแหละ
มาก เออ
แล้วก็มีบวบ
อ่า
แล้วก็มีสะอม
อ่า
แล้วก็มีหน่อไม้
โอ้แกงสับปะปี
แล้วก็มีข่านะมีข่าด้วยนะ
โอ้
นี่มีหน่อไม้มีข่า
โอ้โห FC
โอ้ยแกงสับปะปี
ดู FC นี่คือแกงอะไรของป้าดาหนิ
แกงสับปะปี
เขาเรียกว่าแกงรวมมิตรแกงป่ามีอะไรก็ใส่
เอ๊ะดู
แอนกล้ากินไหมแอน
แกงสับปะปี
เอ๊ะกินไหม
กิน
ไม่มั่นใจเหรอ
อ้าวนะแอนบอกกินนะจ้ะ
กิน
โน่นทางโน้นก็ผัดกะเพรา
อืม
อ้าว
แล้ว
เอาทางโน้นกะเพราและลอยแล้ว
สวยจังเลย
เออดอกป้าซื้อมาปีที่แล้วนะแอนแล้วก็เลยป้ลูกกัน
โอ
ฝีมือย่า
ป้า
นี่นะ
ที่ว่าปลูกอ่ะ
ปลูก
FC อ่ะพี่มวยก็แกงอ่อมยา
ป้าแล้วปลูกกับป้านั่นแหละ
โอ
แกงอ่อมป้าดานี่
้ สวยมากเลยนะ
ป้าพาปลูกปีที่แล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่
จะทำอะไรกิน
อยากกินแกงส้ม
ขนาดนี้นะ
นั่นแหละแกงส้มเนาะ
อืม
เขาเห็นแต่อยากลวกลวก
มานะ
ลวกก็อร่อย
เติมพลัง เติมพลังมื้อเช้ากันก่อน
เข้าไปเอาขา
นี่ไงลวกก็นี่ไงนี่มี
เอาขา
ผักกระเจี๊ยบ
อ๋อใช่ลวกอันนี้
มีผักกระเจี๊ยบก็ลวกใส่กันเลย ใครจะกินอะไรล่ะ
ผัดกะเพรา
นั่นไงกับข้าวเราพร้อมแล้ว
เหรอ
โอ้โห
ว้า
ระดับนี้แล้ว
ก็ แบ่งก็ได้นะแบ่งไปลวกก็ได้
อะไรเราไม่ได้มีน้ำพริก
ลวกแล้วก็กินได้เออลวกแล้วก็กินได้
วันนี้เราผัดผัก
อ๋อ
จ้ะวันนี้เมนูผัก
เสียดายนะคะ FC
แอดมินแอนต่อเลย
ไปดูนี่กะเพราเขาเสร็จแล้วเนี่ย
น่ะ แม่ครัวผัดกะเพรานะคะแต่มายืนเก็บกะเพราตรงนี้นะคะ
ล้างกระทะก่อน ดูดิที่แรกว่าจะเอานี่ไป
เอาเมื่อคืนนี้ป้าดาขึ้นไปหาทุกค่อยเฮ็ดเผื่อว่าขึ้นไปหาแอนทำไม
ฮะ
จะขึ้นไปหาแอนได้เผื่อเมื่อคืน
อ๋อ
เบื้องหลังนะ
อืม
อะไรนะ
อ่ะ
ดูเวลา
อันดับแรกตั้งกระทะก่อนฮะจ้ะ
เวลา8 โมง
น้ำมันนี่เหรอ
นั่นไง
อะไรแม่น้ำมันอะไรก็ได้แอน
นั่นไงในขวดน่ะสี
น้ำมันขวดน้ำมันขวดอ้าว
เหลืองนั่นน่ะ
สีเหลือง
นั่นแหละ
อ้าวนี่ค่ะ ทำงานเก่งไม่พอผัดกับข้าวเก่งด้วยนะ FC เอ้ย
อย่าเพิ่ง
นะฮะ
มาลุ้นกันค่ะ
ลูกใครไม่รู้แม่
กับข้าว
<laughs>
เนี่ยนะยืนยิ้มเลยภูมิใจ
ไม่คือ
เออ
ลูกสาว
กับข้าวนะเรา
ไม่คิดเลยว่าลูกสาวเราจะโตขนาดนี้แล้วนะ
อยากกินอันไหนเราก็ทำอันนั้นนะคะ
วันนี้แม่ไม่ได้เข้าครัวทำกับข้าวให้ลูกอยู่
เอ๊ะ มันเหมือนเราเลยนะแต่เวลาเราเห็นลูกเรา
แม่ทำให้แม่น่ะ
เราอยากกินอันไหนเราก็ทำอันนั้นนะคะ
ทำกับข้าวนี่เรามีความสุขมากเลย
อ่า
อุ้ยพอโตขนาดนี้แล้วก็ทำกับข้าวแล้วคิดถึงสมัยเด็กๆเนาะยาจิ
ไข่นะคะอู้ไข่น่ากินมากเลย
เขายังทำอะไรไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องทำแล้ว
ไข่สวยนะคะ
เพราะว่าเขาก็
ผัดไข่ใส่บวบนะคะ
มีครอบครัวแล้ว
เออมันพอเข้าแล้วมันพอทำได้หมดแล้ว
มาย้อนไปถึงวัยเด็กอัน
เป็นแม่ครัวละ
อันนี้ก็
นี้พูดถึงย้อนถึงวัย
อ่า
ผัดกะเพรานะคะ
เด็กโอ้ทำไมแต่ก่อนเขายังเล็กๆอยู่เนาะกระปุ๊กปุ๊อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอ่า
นี่นะคะดูเบื้องหลังการยูทูบ
อืม
โอ้ดูฮะ
นะคะ
FC ฮะ
จะลงกล้องหม้ออยู่แล้วนะ
โอ้โหดูฮะ
ถ่ายก็ถ่ายไปจะ
อ่า
นี่ฮะ
ทำก็ทำไป
จ้ะเอาใส่ไปแล้วครับโอ้โ
วาย
อันนี้ไข่จากบ้าน
ห
ไม่ตาม
นี่นะเบื้อง
บ้านลุง
ค่ะ
หลังการทำงาน
เต่าฮะขอบคุณบ้านลุงเต่าด้วยฮะ
ขอบคุณลุงเต่ามากๆนะคะที่เลี้ยง
คุณ ลุงเต่าป้ายุพินนะคะที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สนับสนุนมาที่ครัว
ที่มีเป็ด มาที่ครัว
เอาละแม่ก็ภูมิใจลูกทำ
นี่
อืม
กับข้าวฮะ
คือเจ้าของเขาอยู่ต่างประเทศนะคะก็เลย
เออ
มันเก็บไข่ออกมาก็สนับสนุนมาที่ครัวเลย
นี่นะคะเข้าไปบ้าน
เขาบอกว่ากินได้ให้เอามากิน
ให้ทุกคนได้กินนะคะขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวผัดไข่ก่อนผัดไข่ก่อนฮะ
ไข่มาจากสวนบ้านลุงเต่าป้ายุพินนะคะไข่ก็เก็บมาจาก
ไฟก็ไม่ต้องแรงนะไฟไม่ต้องแรงนะเดี๋ยวไข่ไหม้ฮะ
สวน
เอา
อืม
บวบ
บวบลงเลยบ่
วินาที
ใส่บวบลงไป
ใส่บวบลงไปโอ้โห FC ฮะ
<laughs>
เอา ดาดาเป็นต้องจามแล้วนะนี่โอ้โห
อ้าวปะดา
ป้าดาด้วยกับ
อร่อย จามแล้วจามแล้ว
ตัวดากัน
มันต้องแบบนี้แหละ
อ้าวทุกคน
อะไร
ลืมอะไรหมู
ลืมใส่หมู
อ้าว
หมูลงทีหลังนะ
เอาหมูลงที่หลัง กล้องเยอะลืมพอ
อันนี้หมูสนับสนุนมาจากสวน
เราได้หัวข้อแล้วเราได้
ตื่น
ลุงเต่าหรือ
หัวข้อแล้ว
เต้น
เปล่า
ตื่นเต้น
ย่าจิ
ฮะ
หมูสนับสนุนมาจากสวนลุงเต่าหรือเปล่า
ไม่
อันนี้ของ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณผู้ใหญ่
คุณสมพรลาโพ
ค่ะ
ใจดี
ใช่ไหม
อันนี้จากผู้ใหญ่ใจดี
คิดว่ามาหมูมาจากสวนลุง
ที่นาเราอันนี้
ไม่เป็นไร
เต่า
ไม่
ยังทันอยู่
ไข่เจียว
ไข่เจียว
แอนยังทันอยู่ใส่หมูยังทันอยู่
ไข่เจียว
เยอะมาก เออเอา
เดี๋ยวจะบอกว่าไข่เจียวนะลุงเต่าร้องไห้นะ
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณจันดีสวัสดีค่ะ
ถ้า ลุงเต่ารู้ว่าไข่เจียวนี่บินมาไทยเลยแหละ
ใช่
อืม
ลุงคะ
15S นะสวัสดีนะคะคุณ
ไข่เจียวอยู่ในนี้นะคะ This is a ไข่เจียว
กดไลค์
เดี๋ยวตุง
อ๋อ
วิ่งมาเก็บ
ไข่ก่อน
ค่ะ
เองนะคะ
เอาตุงกระทะก่อนแป๊บนึง
คุณหลง
เพราะว่าอันนี้มันค
โอเคนี่นะ FC นี่
ือไข่มาจากบ้านลุงเต่านะคะ
ฝีมือแอดมินนะ
ที่เพื่อนบอกว่าเอามากินได้เลยที่มันไข่
เดี๋ยวเรารอลุ้นนะ อันนี้ต้องพักปิดไว้ก่อนไหม
คุณภาษาอังกฤษสวัสดีนะคะ
มันก็ไข่แล้วก็เราก็ไปหาเก็บเอาตรงนู้นตรงนี้
สวัสดีค่ะ พี่หมวยสวัสดีค่ะกิน
เออมันไข่ทั่วทีปเนาะ
กินด้วยนะคะ
<laughs>
ได้เลยค่ะ
ไข่ทั่วทีปทั่วแดน
คุณนันตาสวัสดีนะคะสวัสดี
เราก็ไปหาเก็บ
ใส่น้ำตาลไป
นะคะว้าวว้าวว้าวดอก
บางวันก็ได้เยอะ
แล้ว
บางวันก็ได้น้อย
ดอกแค น้อย
บางวันก็ได้เมื่อวานนี้ได้
ซอสนะโอ้โห
เดี๋ยวเราจะไปให้ปลามาค่ะ
สามลูกได้เยอะ
โหหอมมาก
จะมาแกงปลา
แต่บางวันก็ได้ลูก
เลยนะ
ด้วยนะคะ
เดียว
หอมอะไรคะ
สวัสดีนะคะคุณธิดา
ดู
รัตน์นะคะสวัสดีนะคะ
ผัดบวบนะ FC นะ
คนลุ้นนะคะ
คุณ
ผัดบวบ
ลุ้นกินนะคะสิ
วิทยาสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณป้าเอี่ยนนะคะสวัสดีค่ะ คุณเกียวนะคะสวัสดีค่ะ
มันจะอร่อยทุกคน
อร่อย
สวัสดีนะคะ
อืม
ใส่น้ำปลาร้าลุงป้าไหม
อ่า ไม่แม่นแนว
ไม่แม่นแนว
คุณพิสมัยสวัสดีค่ะ
อืม
มันเป็นผักเนาะ
มั่วไปหมดแล้วน้ำปลาร้า
อ้าวคิดว่าใส่ผัก
น้ำปลาร้ามัน
บอแม่น
ก็ได้
ต้มมันแกงนี่ก็ผัด
แนว
เบื้องหลังนะเบื้องหลังการถ่ายทำของ YouTube นะ
บอกให้ป้าบอกว่า
อืม
FC
ให้ทำน้ำผัดมาก็ได้นะ
ก็เป็นความสนุกสนานนะคะของ
อ๋อ
สวเราเนี่ย
เหมือนน้ำมันหอยเหรอเนาะ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เห็นน้ำมนต์บอกว่าต้อง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนที่เพิ่นตักใส่ชามแล้ว
ต่อไปก็จะมีน้ำยำ
อ๋อ
นะตักใส่จานนะว่าจะ
บอสน้อยบอกต่อไปก็จะมีไปเรื่อยๆแหละ
หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ
นี่น้ำมันหอยลงไปนะอีกที
น้ำมันหอยตกท้าย FC โอ้โหเฮลั่นเลยน้ำมันหอยตกท้ายแล้วตอนนี้
<laughs> ลืม ลืม ใส่ด้วย
อย่าลืมใส่อะไรอีกนะแอน
ใส่ใจ
เราใส่น้ำไหมมัน
อ้าว
ใส่จานค่ะ
ไม่มีน้ำเลย
ใส่เลย
เอาใส่น้ำนิดนึงก็ได้เพื่อจะได้ราดน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้เอาน้ำมาให้
นี่ไงนี่ไงน้ำนี่
อธิบายขอลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่ไม่ได้อ่านไลฟ์ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ถ้าลูกเรานี่ต้องใส่น้ำเยอะๆเพราะเขาชอบตักน้ำ
ไม่เคยไลฟ์ลงไลฟ์คนเป็นร้อย
อืม
โอ้ยคอยคนลงร้อยคนเป็น200คน
เอา
อย่างนี้ผู้ติดตาม2บวกนี้เหรอ
เออวันนั้นแหละ
เอาโอ้โหใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วโอ้โหเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
มา ใส่ถ้วยหรือใส่จาน
เค็มไหมอ่ะ
เอาชิมก่อน
อ๋ออ้าวไข่ยังยืดอยู่เลย
นี่ไงก็คนนี่ไงประดา
แล้วมันก็จะสุกเองไข่ขาวเฉยๆ
อืม
โอ้น่ากินมาก
เอาไอ้ทำไมไม่ชิมอ่ะ
ใส่เยอะ
อืมให้ลูกชิมไปเลย
อ๋อให้ลูกชิมใช่ไหม
เยอะ
เดี๋ยวมันไม่อร่อย
อืม <laughs> อ่าชิม
ตอนนี้มาถึงวินาทีชิมแล้ว
เออเป็นไงนะ
แซ่บบ่
อะไรคะ
แบบ
แซ่บเอาเลยก็ปิดแก๊ส
อ้า ว
นี่
เลย
ตักได้เลยฮะ
แหละ
ลืมใส่หมูก็แซ่บอีหลี
เป็นอะ
ปิดแก๊สนะฮะ
ถ้าแบบแห้งๆนี่แหละเนาะ
เออแบบนี้แหละ
อ่า
แม่ภูมิใจ
มันมีน้ำในบวบอยู่แล้วนี่ ก็พอดีเลย
อ่าโทรหาป้าออกมา
น่ากินน่ากินน่ากิน
เติมพลังก่อนไปแพ็คของนะคะทุกคน
ใช่แล้วเราต้องรีบเติมพลังก่อนไปแพ็คของนะ
อ่าใช่
เอ็นฟังเหรอ
หันมาหันมา
เพราะว่าน้ำม
เชฟหันมาหน่อยโอ้
น้ำมนต์น้ำมนต์บอกว่า อันนี้เดี๋ยว
น่ารักสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะไปเติมพลังกันตอนแพ็คของ
น้ำมนต์น้ำมนต์ก็จะออกมาเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยไป
<laughs> อ่าไป
ลูกยาน้องเนี่ย
เดี๋ยวโทรหาป้าก่อน
เขายังไม่สุก
กิน
โตก่อนครับตำจม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี